เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในโรงพักแห่งหนึ่ง เมื่อชายที่มีชื่อว่าทราย ได้ถูกจับเข้ามาพร้อมกับของกลางอย่างรูปถ่ายจำนวนหนึ่ง ที่อัดแล้วพร้อมทั้งกล้องที่เขาทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุ ก่อนที่ตำรวจนายหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์จะเดินเข้ามาแจ้งทรายว่าทนายของเขาจะเดินทางมาถึงในอีก สามสิบ นาที ซึ่งเจมส์ก็ยังเค้นถามต่อว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทรายเข้าไปก่อเหตุกับชายที่มีชื่อว่าวิล เขามีความแค้นอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า ซึ่งนั่นก็ทำให้ทรายหวนนึกไปถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายเดือน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ครอบครัวที่ประกอบไปด้วยสองคู่รักอย่างวิลกับนีน่า พวกเขามีลูกชายชื่อว่าแจ็คและก็ดูเหมือนว่าครอบครัวของพวกเขาจะอยู่กันแบบปกติสุขไม่มีอะไร ซึ่งในวันหนึ่งนีน่าก็ได้ตัดสินใจ พาแจ็คเดินทางไปที่ห้างไกลบ้าน เพื่อเอารูปจากกล้องฟิล์มที่ถ่ายในวันเกิดของแจ็คไปอัด โดยที่วิลไม่สามารถไปด้วยได้เพราะกำลังติดงานอยู่ ซึ่งทรายที่อยู่ในร้านรับอัดภาพในห้างเล็กๆแห่งนั้น เมื่อเขาได้เห็นนีน่าหญิงที่ตัวเองแอบชอบมาตลอด สิบ ปี เดินเข้ามาที่ร้านทรายก็รีบเดินออกมาต้อนรับด้วยตัวเองทันที พร้อมทั้งพยายามชวนนีน่าคุยด้วยท่าทางเป็นมิตร ซึ่งหลังจากเช็คกล้องแล้วทรายก็พบว่าฟิล์มนั้นมันยังเหลืออีกหนึ่งภาพ เขาจึงเสนอที่จะเอากล้องมาถ่ายรูปนีน่าเพื่อที่จะได้ไม่เปลืองฟิล์ม แต่นีน่าก็ดันตัดสินใจปฏิเสธ โดยอ้างว่าตอนนี้เธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทรายจึงคว้ากล้องมาเซลฟี่ตัวเอง แถมยังบอกนีน่าว่าเขาจะรีบอัดรูปให้เสร็จก่อนร้านปิด เพราะไม่อยากให้นีน่าต้องรอนาน แถมยังแอบดูถุงของนีน่าที่มีหนังสือปรัชญาเล่มหนึ่งวางเอาไว้อยู่ โดยในเย็นวันนั้นเองขณะที่นีน่าเดินวกกลับมารับรูปทรายก็ได้แจ้งว่าเขาอัดรูปขนาดพิเศษเอาไว้ให้ แม้ว่านีน่าต้องการภาพถ่ายอีกไซส์ก็ตาม แต่ทรายก็ไม่คิดเงินเพิ่ม แถมยังลดราคาพร้อมทั้งหยิบกล้องอันหนึ่ง ให้กับเจคลูกชายของนีน่าเป็นของขวัญวันเกิดอีกต่างหาก ในคืนนั้นเองนีน่าก็ได้เอารูปกลับมาให้วิวดูที่บ้าน ซึ่งวิวก็ดันเห็นรูปเซลฟี่ของทรายที่ติดเข้ามาด้วยทำให้นีน่าอธิบายว่า นี่คือคนที่เอารูปไปอัดให้พวกเขามาตลอดหลายสิบปีมานี้ วิวจึงโยนรูปลงไปบนโต๊ะเพราะรู้สึกว่ามันแปลกๆชอบกลที่มีรูปของคนรับอัดรูปอยู่ในบ้าน ส่วนทรายในตอนนี้เองก็ได้แอบอัดรูปครอบครัวของนีน่ามาเก็บไว้ที่ตัวเองหนึ่งชุด พร้อมทั้งเอาไปนั่งดูในร้านอาหารอย่างมีความสุข ถึงขนาดพนักงานในร้านที่รู้จักเข้ามาถามเขาว่านี่เป็นครอบครัวของทรายหรือเปล่าทรายจึงตามน้ำโกหกไปว่าเจ๊คือหลานของเขา ส่วนวิวและนีน่าก็คือญาติ ทางด้านนีน่าที่กำลังพาเจ๊ไปเข้านอน ก็ได้ยินเรื่องแปลกๆจากเจ๊เพิ่มขึ้นมา เพราะอยู่ๆเจ๊ก็พูดขึ้นมา ว่าเขารู้สึกว่าทรายนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีเพื่อน และจะต้องถูกคนรุมแกล้งสมัยเป็นเด็กๆแน่ๆ ตอนโตก็คงจะอยู่คนเดียวและไม่ได้แต่งงานกับใคร นีน่าจึงพยายามปลอบใจลูกด้วยการบอกให้เจคพยายามคิดถึงสิ่งดีๆและส่งมันไปหาทราย ซึ่งก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เจคพูดมานั้นมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด เพราะทรายเป็นชายโสดที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนเดียว แถมไม่ได้แต่งงานกับใครอีก แม้จะอายุมากแล้วก็ตาม แต่เรื่องแปลกๆอีกอย่างก็คือทรายนั้นแอบเอารูปครอบครัวนีน่ามาใส่กรอบวางไว้ในโต๊ะห้องครัว แถมยังเอารูปทุกรูปที่เคยอัดให้ครอบครัวนีน่าตลอดสิบปี มาแปะไว้ที่ผนังห้องเต็มไปหมด ราวกับว่าเขาหลงใหลอะไรสักอย่างของครอบครัวนี้อยู่ แต่ในตอนนี้เองนีน่าก็ได้เข้าไปทะเลาะกับวิล เนื่องจากวิลนั้นมองว่านีน่านั้นใช้เงินเกินตัวมากไป และพยายามซื้อของเข้ามาในบ้านเยอะนีน่าจึงสวนไปว่าที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าวิวนั้นไม่เคยใส่ใจครอบครัวเลยแม้แต่นิดในช่วงหลังมานี้ซึ่งการทะเลาะกันครั้งนี้ก็ทำให้ทั้งสองเริ่มรู้สึกมีกำแพงต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วในวันต่อมานั้นชีวิตประจำวันของทรายก็ดำเนินไปเรื่อยๆตามปกติเขาต้องพบกับลูกค้าหลากหลายแบบที่เอารูปมาอัดทั้งหญิงแก่ที่ถ่ายแต่รูปแมวบริษัทประกันที่ถ่ายแต่รูปรถหญิงสาวจากคลินิกที่เอารูปคนที่กำลังจะศัลยกรรมมาอัดและหนักสุดก็คงจะเป็นวัยรุ่นที่เอารูปแฟชั่นนูดมาอัดแต่เที่ยงวันนั้นเองทรายก็ดันเผลอไปมีเรื่องกับคนซ่อมเครื่องอัดรูปจนได้เพราะเขาคิดว่าการที่เครื่องคำนวณสีผิดไปนิดเดียวนั้นเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ส่วนคนซ่อมนั้นก็คิดว่ามันเสียเวลามากๆที่ตัวเองต้องมาซ่อมเครื่องที่จริงๆแล้วไม่ได้พังอะไรมากมายทั้งสองจึงตะโกนด่ากันไปมาในห้างจนผู้จัดการที่เป็นเจ้านายของทรายอย่างวิลไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ต่อมาในช่วงพักเที่ยงขณะที่ทรายกำลังเอารูปวันคริสต์มาสของครอบครัวนีน่ามาดูและจินตนาการว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในครอบครัวนั้นบิลก็ได้เดินเข้ามาเตือนว่าทรายนั้นไม่ควรที่จะตะโกนด่ากันกลางห้างในขณะที่มีลูกค้ามาซื้อของเยอะแบบนี้เขาจึงเสนอให้ทรายหาวันไปพักร้อนดูบ้างแต่ทรายก็เลือกที่จะขอกลับไปคิดดูก่อนซึ่งก่อนที่จะเดินจากไปนั้นบิลก็ได้เตือนว่านี่มันเลยเวลาพักเที่ยงมาครึ่งชั่วโมงแล้วทำไมทรายถึงยังไม่กลับไปทำงานหลังจากนั้นทรายก็ได้เดินผ่านไปที่แผนกคอมพิวเตอร์ก่อนจะเห็นว่าวิวนั้นกำลังเดินมาเลือกซื้อของอยู่เขาจึงเดินเข้าไปทักและบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ล้างรูปให้บ้านบิลมาตลอดสิบปีแถมยังบอกต่ออีกว่าเขาคิดว่าครอบครัวของบิลนั้นสมบูรณ์พร้อมมากๆบ้านก็ยังสวยอีกต่างหากซึ่งทรายก็ไม่ลืมที่จะถามว่าครอบครัวของวิวนั้นเดินทางมาด้วยไหมวิวจึงบอกกลับไปว่าเขาเดินทางมากับลูกชายอย่างเจคเท่านั้นแต่ตอนนี้เขาต้องการจะรีบซื้อของแล้วรีบไปแล้วทรายจึงเรียกพนักงานขายมาให้กับวิลและเดินไปหาเจคที่กำลังหยิบของเล่นมาแทนแต่วิลก็เรียกลูกให้กลับไปที่บ้านทันทีเพราะไม่อยากให้ซื้อของเล่นแถมยังพูดอีกว่าห้ามไปพูดกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักทรายจึงเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากทั้งๆที่เขาเคยทักทายทั้งคู่ดีๆแล้วในบ่ายวันนั้นเองทรายก็ได้ไปหาหนังสือปรัชญาที่เขาเคยเห็นนีน่าเก็บเอาไว้มาอ่านและเดินทางไปยังตลาดขายของมือสองเพื่อซื้อรูปถ่ายเก่าๆของหญิงสาวคนหนึ่งมาก่อนจะเดินทางไปที่หน้าบ้านของนีน่าและค่อยๆแอบเข้าไปเดินสำรวจดูทรายทั้งแอบเข้าไปดูห้องต่างๆในบ้านและแอบใช้ห้องน้ำเพื่อถ่ายหนังแถมยังเอาเสื้อของวิวมาสวมและเข้าไปนั่งดูทีวีในบ้านแบบชิลๆอีกแต่หลังจากนั้นไม่นานครอบครัวของนีน่าก็เดินทางเข้ามาในบ้านโดยไม่ตกใจอะไรทั้งสิ้นราวกับว่าทรายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวแต่ทว่าความจริงก็ได้เฉลยออกมาว่าทรายนั้นคิดไปเองตั้งแต่ตอนเดินเข้าไปในบ้านของนีน่าแล้วเพราะจริงๆเขาแค่จอดรถอยู่ที่หน้าบ้านและนั่งจินตนาการอยู่ก็เพียงเท่านั้นโดยในวันต่อมาทรายก็ได้พบกับลูกค้าสาวสวยคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามายาซึ่งเธอก็ได้เข้ามาอัดรูปตามปกติแต่ทรายก็พยายามชวนคุยไปเรื่อยเพราะรู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้ดูคุ้นหน้าคุ้นตาเขามากๆก่อนที่บ่ายวันนั้นเองทรายจะเดินทางไปดูเจคซ้อมฟุตบอลกับโรงเรียนที่สนามพร้อมทั้งทำเนียนเดินไปคุยด้วยในตอนที่เจคกลับโดยทรายนั้นก็ได้พูดจาแนวให้กำลังใจกับเจคที่ซ้อมฟุตบอลไม่ค่อยเก่งว่าในอดีตนั้นตัวเขาเองก็เป็นเด็กที่อ้วนและเล่นกีฬาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่อีกเดี๋ยวเจคก็จะพัฒนาตัวเองจนเล่นฟุตบอลเก่งแน่ๆ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทรายก็ได้เดินไปหยิบของเล่นที่เจคอยากได้ในวันเกิดแต่วิวไม่ซื้อให้มาให้กับเจคแต่ก็กลายเป็นว่าเจคนั้นไม่สามารถที่จะรับมันเอาไว้ได้แม้จะอยากได้แค่ไหนก็ตามเพราะเขากลัวว่าพ่อกับแม่จะว่าเอาได้ทรายจึงต้องเก็บของเล่นเอาไว้เองแบบไม่มีทางเลือกในวันต่อมาทรายก็ได้เดินสะกดรอยตามนีน่าไปที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่งและทำทีซื้อของกินมาเดินหาที่นั่งใกล้ๆกับเธอโดยเนียนทำเป็นเดินมาชนเก้าอี้ข้างๆจนนีน่าต้องเงยหน้าไปทักทั้งสองจึงได้มีโอกาสคุยกันถึงเรื่องที่นีน่าคิดว่าตอนนี้เจคนั้นชอบพูดถึงทรายบ่อยมากๆทรายจึงทำทีพูดขึ้นมาเล่นๆว่ามันก็แปลกดีที่เขานั้นเห็นครอบครัวนี้มาตั้งแต่ตอนแต่งงานใหม่ๆกระทั่งมีลูกด้วยกันถ้าอย่างนั้นเขาก็คงจะเปรียบเสมือนกับลุงของเจคไม่มีผิดซึ่งก่อนที่นีน่าจะขอตัวออกไปทำธุระนั้นทรายก็ได้ทำทีเอาหนังสือปรัชญาแบบเดียวกันกับนีน่าขึ้นมาอ่านนีน่าจึงหยุดชะงักและเข้าไปคุยกับเขาต่อด้วยความสนใจทำให้ทั้งคู่ได้แลกเปลี่ยนหลายๆอย่างในชีวิตมากขึ้นนีน่าจึงถามทรายว่าเขาไม่มีครอบครัวหรือแฟนเลยหรอทรายจึงบอกไปว่าเขานั้นตัดสินใจที่จะไม่แต่งงานก่อนจะเอารูปหญิงสาวที่ตัวเองไปซื้อจากตลาดมือสองมาให้นีน่าดูโดยโกหกไปว่านี่คือแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วในวันต่อมาขณะที่ทรายต้องเข้าเวรเอารูปจากห้องอัดไปล้างนั้นวิวก็ได้เรียกเขาขึ้นไปพบเพื่อเค้นถามว่าทำไมรูปถ่ายของร้านถึงมีจำนวนที่ถูกอัดเพิ่มไปเยอะมากๆราวกับว่ามีคนแอบเก็บทุกอย่างไปโดยไม่จ่ายเงินบิวจึงไม่อ้อมค้อมและกล่าวหาทรายถึงความผิดหลายๆอย่างทันทีทั้งการแอบอัดรูปเกินมีเรื่องกับพนักงานคนอื่นกลางห้างชอบเข้าเวรช้ารวมไปถึงเรื่องที่ทรายหยิบกล้องให้กับเจคไปฟรีๆก่อนจะตัดสินใจไล่ทรายออกไปในที่สุดเพราะไม่อยากให้ห้างเสียหายไปมากกว่านี้แล้วซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ทรายรู้สึกแย่กับชีวิตเป็นอย่างมากในวันนั้นทั้งวันเขาถึงกับนั่งซึมแบบหมดอาลัยตายอยากไปเลยโดยหลังจากนั้นนีน่าและเจคก็ได้เดินทางมาที่ร้านเพื่อเอากล้องของเจคมาให้ทรายอัดรูปให้ซึ่งนีน่านั้นก็ได้พยายามชวนทรายคุยด้วยท่าทางเป็นมิตรเนื่องจากเธอเริ่มที่จะรู้สึกสบายใจที่จะคุยกับเพื่อนคนนี้แล้วแต่ทรายที่ยังซึมอยู่นั้นกลับตอบนีน่ากลับไปด้วยท่าทางที่เย็นชาและไม่ค่อยสนใจที่จะพูดดีๆกลับไปด้วยสักเท่าไหร่นีน่าจึงถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่าทรายเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ทรายก็รีบตัดบทและกลับไปทำงานทันทีก่อนที่เขาจะเอารูปที่เจ๊กถ่ายมาดูและนั่งร้องไห้คนเดียวเนื่องจากเขาคิดว่าต่อไปนี้ตัวเองคงจะไม่ได้เห็นรูปของครอบครัวนี้อีกแล้วในคืนนั้นเองขณะที่ทรายกำลังดูรูปของนีน่ากับวิวในบ้านของตัวเองอยู่นั้นเขาก็ดันสังเกตเห็นว่ามีรูปหมู่รูปหนึ่งที่นอกจากจะมีวิวกับนีน่าอยู่ในเฟรมแล้วมายาหญิงสาวที่เอารูปมาให้เขาอัดที่ร้านยังอยู่ร่วมเฟรมในภาพถ่ายนั้นอีกต่างหากเขาจึงแอบงัดเข้าไปในร้านตอนกลางคืนและแอบไปเอารูปของมายามาดูก่อนจะพบว่ามายานั้นคือกิ๊กของวิวที่แอบคบกันมานานแล้วเพราะในรูปแต่ละใบนั้นเต็มไปด้วยภาพของทั้งสองที่สวีทหวานกันอยู่ริมทะเลเขาจึงแอบเอารูปของมายาไปใส่ไว้ในซองรูปของเจคแทนส่วนในวันต่อมาขณะที่กำลังเก็บข้าวของออกจากที่ทำงานนั้นทรายก็ได้ตัดสินใจแอบขโมยมีดจากแผนกทำครัวมาเก็บไว้กับตัวเองและแอบขับรถไปสะกดรอยตามนีน่ากับเจคที่เพิ่งมารับรูปจากร้านและขับรถออกไป เนื่องจากทรายนั้นอยากจะเห็นว่าปฏิกิริยาของนีน่ามันจะแสดงออกมาแบบไหนเมื่อได้เห็นสามีของตัวเองมีกิ๊กซึ่งสิ่งที่ทรายอยากเห็นนั้นมันก็ดันเกิดขึ้นมาจริงๆเพราะนีน่าถึงกับเลี้ยวรถกระทันหันเข้าไปจอดที่ริมทางเพราะไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นมันเป็นเรื่องจริงทรายจึงแอบตามไปดูนีน่าและครอบครัวที่บ้านต่อเพื่อหวังจะได้เห็นว่าพวกเขาทะเลาะกันแต่ก็กลายเป็นว่านีน่านั้นยังเลือกที่จะไม่บอกอะไรกับวิวทั้งสิ้นจนทรายนั้นหงุดหงิดมากๆที่แผนของเขาล่มไม่เป็นท่าแบบนี้ในคืนนั้นเองทรายที่เก็บกดความเครียดมาเยอะมากๆก็ได้กลับไปนอนฝันร้ายที่ห้องว่าตัวเองนั้นมีเลือดไหลออกมาจากตาตอนอยู่ในห้างคนเดียวเขาจึงตัดสินใจเอามีดไปขูดหน้าวิวออกจากรูปภาพทุกภาพในห้องเพื่อระบายความเครียดและสื่อเป็นนัยๆว่าวิวนั้นไม่คู่ควรกับครอบครัวที่น่ารักนี้อีกต่อไปแล้วก่อนที่ในวันต่อมาทรายจะวางแผนเอาคืนหัวหน้าเก่าอย่างบิลด้วยการแอบแวะไปที่บ้านของบิลและถ่ายรูปลูกสาวของบิลมาแถมยังเดินทางไปที่ทำงานเก่าของตัวเองและอ้างกับบิลที่เข้ามาห้ามเขาเข้าร้านว่าเขาเป็นแค่ลูกค้าที่อยากมาใช้บริการอัดรูปเท่านั้นทางบิลที่ไม่อยากให้ทรายมาซื้อของที่นี่จึงอนุโลมและแอบสั่งยามให้จับตามองทรายเอาไว้ให้ดีหลังจากนั้นทรายก็ได้แอบไปสะกดรอยตามวิวกับมายาที่แอบนัดเจอกันที่โรงแรมต่อส่วนแผนการปั่นประสาทของทรายที่ต้องการจะปั่นหัววิวนั้นก็ได้ผลจนได้เมื่อพนักงานจากร้านอัดรูปได้นำเอารูปถ่ายที่มีแต่รูปลูกสาวของบิลที่ทรายแอบไปถ่ายมานานมาให้กับบิลดูทำให้ตอนนี้บิลรู้สึกวิตกจริตเป็นอย่างมากว่าครอบครัวของเขาจะโดนทรายคุกคามบิลจึงรีบไปแจ้งตำรวจให้มาสืบคดีทันทีซึ่งทางตำรวจที่เข้าใจว่าการคุกคามแบบนี้มันทำให้เหยื่อรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากก็ได้สั่งให้คนมาวางกำลังไว้ที่ห้างทันทีแถมยังส่งคนและหมายศาลไปค้นห้องทรายที่น่าสงสัยอยู่แล้วทันทีซึ่งนั่นก็ทำให้ตำรวจได้พบกับรูปของครอบครัวนีน่าที่รูปของวิลถูกขีดฆ่าหน้าไปแล้วแปะอยู่เต็มห้องไปหมดตำรวจจึงรีบหาเบาะแสของครอบครัวนีน่าและโทรไปแจ้งให้อีกฝ่ายไปดูแลความปลอดภัยให้นีน่ากับลูกทันทีทางทรายในตอนนี้ก็ได้แอบสะกดรอยตามวิวและมายาไปถึงโรงแรมจนได้และได้ทำเนียนโทรไปถามโรงแรมว่ามายานั้นพักอยู่ในห้องไหนโดยอ้างว่าตัวเองเป็น room service ซึ่งหลังจากรู้เลขห้องแล้วทรายก็ได้ไปติดต่อพนักงานโรงแรมและขอเปิดห้องในชั้นเดียวกันทันทีเพื่อที่จะได้เนียนบุกไปห้องของมายาและวิวได้ส่วนทางนีน่าที่รู้เรื่องทั้งหมดจากตำรวจแล้วก็ได้ตัดสินใจโทรไปถามลูกน้องของวิวทันทีว่าวิวนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะเธอรู้เรื่องกิ๊กหมดแล้วแต่ก็สายไปแล้วเพราะในตอนนี้ทรายได้ทำทีเข้ามาที่หน้าห้องของวิวกับมายาและอ้างว่าพวกเขาจะต้องออกมาเซ็นรับอาหารก่อนจะผลักประตูเข้าไปและชักมีดออกมาพร้อมทั้งขู่ให้ทั้งสองขึ้นไปนั่งบนเตียงทันทีโดยทรายนั้นก็ได้บังคับให้ทั้งสองทำท่าทางมีเซ็กส์ด้วยกันแบบปลอมๆและคว้าเอากล้องมาถ่ายไว้เรื่อยๆจนมายากับวิวนั้นแทบจะเสียสติไปเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทรายจึงย้ายกลับมาที่ห้องของตัวเองโดยที่ไม่รู้ว่าตำรวจได้ทำการแกะรอยสายโทรศัพท์เพื่อตามมาที่โรงแรมแล้วแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ดูเหมือนว่าทรายจะเริ่มไหวตัวทันจนตัดสินใจแอบหนีตำรวจไปที่ทางหนีไฟ ทำให้ตำรวจกลุ่มแรกที่ตามมาคลาดกับเขาที่ห้องไปแค่นิดเดียว แต่ทรายก็หนีไปได้ไม่ไกลนัก เพราะตำรวจได้เข้ามาดักที่ทางออกของโรงแรมหมดแล้ว ส่วนในคืนนั้นเองวิลที่รอดชีวิตมาได้ ก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน เพื่อเข้าไปหาครอบครัว แต่ก็ดูเหมือนว่านีน่านั้นจะไม่รู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิมอีกแล้วหลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นตำรวจก็ได้เอาทรายไปสอบปากคำที่โรงพัก เพื่อเค้นถามว่าทำไมทรายถึงก่อเรื่องแบบนี้กันแน่ เขาจึงบอกออกมาว่าวิลนั้นมีครอบครัวที่ดีพร้อม แต่กลับทิ้งขว้างสิ่งดีๆเหล่านี้ไป เขาจึงคิดว่าวิลไม่คู่ควรกับนีน่าเลยแม้แต่นิด ก่อนที่ตำรวจจะเอารูปของทรายที่เขาถ่ายจากบ้านเอาไว้ แต่ยังไม่เห็นว่าข้างในเป็นยังไงมาให้ทรายดู ซึ่งแต่ละรูปนั้นก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่าของห้องทรายที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากสิ่งของธรรมดาธรรมดา ก่อนที่ในท้ายที่สุดทรายจะทำได้แค่จินตนาการว่าตัวเองยังเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของนีน่าที่สามารถเข้าไปร่วมเฟรมเพื่อถ่ายรูปได้ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลง